Topic ที่1นะครับในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของทฤษฎี Stars and Bars ครับซึ่งทฤษฎี Stars and Bars เนี่ย เราจะใช้นะครับใช้ ในการ แบ่ง สิ่งของนะครับ ที่เป็น ของที่เหมือนกันครับ ซึ่งถ้าเป็นสิ่งของที่แตกต่างกันเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการแบ่งโดยการใช้การจัดคนเข้าห้องเข้ามาช่วยถูกไหมครับแต่ว่าทฤษฎี Stars and Bars เนี่ยครับจะใช้ในการแบ่งสิ่งของที่เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งมีทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่1นะครับของทฤษฎี Stars and Bars ครับคือแต่ละกลุ่มนะครับได้อย่างน้อย กลุ่ม ละชิ้นครับ ซึ่งก็คือแต่ละกลุ่มนะครับต้องได้อย่างน้อยกลุ่มละชิ้นครับยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าพี่บอกว่าพี่มีของ7ชิ้นครับมีของ7ชิ้นครับ แต่พี่ทำการแบ่งให้กลุ่ม3แบ่งให้กลุ่ม3กลุ่มครับแบ่งให้3กลุ่มนะครับ โดยที่ แต่ละกลุ่มครับ ต้องได้อย่างน้อย1ชิ้นครับ วิธีการพิจารณานะครับเราจะให้สิ่งของครับซึ่งไอของ7ชิ้นครับมันต้องเป็นของ7ชิ้นที่มัน เหมือนกันด้วยนะครับเราจะให้ของ7ชิ้นที่เหมือนกันเนี่ยเป็นดวงดาวครับในขณะที่ถ้าเราทำการแบ่งเป็น3กลุ่มครับเราจะมีแท่งไม้ครับอยู่3ลบ1แท่งก็คือเท่ากับ2แท่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นพี่จะมีดวงดาวทั้งหมด7ดวงครับแล้วมีแท่งไม้อยู่2แท่งครับพี่วาดดวงดาวครับมี1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วพี่บอกว่าพี่มีแท่งไม้2แท่งนะครับเอาไว้กั้นครับว่าแต่ละกลุ่มจะมีลักษณะไงนะครับซึ่งถ้าพี่พิจารณานะครับดวงดาว7ดวงนี้จะมีช่องว่างให้ลงทั้งหมดกี่ช่องครับ1 2 3 4 5 6 ช่องถูกไหมครับไม่นับช่องซ้ายสุดและขวาสุดนะครับเนื่องจากเขาต้องการอย่างน้อยกลุ่มละ1ชิ้นครับแล้วที่พี่ทำการเสียบแท่งไม้นะครับอีก2แท่งของพี่นะครับพี่มีทั้งหมด6ช่องพี่ต้องการเสียบแท่งไม้ที่มันเหมือนกันอยู่2แท่งเพราะฉะนั้นพี่ใช้6เลือก2จะได้เท่ากับ6แฟกส่วนด้วย4แฟก2แฟกนั่นเองครับทำการตัดนะครับก็กลายเป็น6คูณ5หาร2ได้15แบบนั่นเองครับ ซึ่ง พี่สมมตินะครับถ้าว่าพี่เสียบแท่งไม้นะครับไปในลักษณะแบบนี้กับแบบนี้มันคืออะไรมันก็คือจะได้แล้วครับได้ดวงดาว3ดวงถูกไหมครับ แท่งไม้2 1แท่งครับแล้วก็ดาว2ดวงแล้วก็แท่งไม้1แท่งแล้วก็ดาวอีก2ดวงถูกไหมครับซึ่งกรณีแบบนี้ครับแปลว่ากลุ่มที่1ครับได้ของทั้งหมด3ชิ้นในขณะที่กลุ่มที่2ได้2ชิ้นและกลุ่มสุดท้ายได้2ชิ้นครับซึ่งการที่พี่เสียบแท่งไม้ในลักษณะแบบนี้ครับคือมีแค่6ช่องให้ใส่นะครับโดยที่ไม่มีช่องซ้ายสุดและขวาสุดเนี่ยน้องจะสังเกตว่าอย่างน้อยๆนะครับทุกกลุ่มนะครับต้องมีดวงดาวอย่างน้อย1ดวงนั่นเองนะครับ ต่อไปแบบที่2นะครับแบบที่2คือ ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น ต้อง ได้ทุกกลุ่มครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าพี่บอกว่าพี่ใช้ตัวอย่างเดิมเลย พี่มีของ 7 ชิ้นเหมือนเดิมครับ มีของ 7 ชิ้นครับ แบ่งให้ 3 กลุ่มครับ ซึ่งการที่เขาไม่บอกอะไรครับ ว่าจำเป็นต้องที่จะต้องแจกแล้วได้อย่างน้อยกลุ่มละ1ชิ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ไม่จำเป็นครับ แปลว่ามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ก็ได้ถูกไหมครับ วิธีการทำครับเราเหมือนเดิมเลยครับ เราพิจารณาครับของ 7 ชิ้นเนี่ยมันคือดวงดาวครับ ส่วนแบ่งเป็น 3 กลุ่มเนี่ยแปลว่ามีแท่งไม้ทั้งหมด3ลบ1แท่งก็คือ 2 แท่งนะครับ เพราะฉะนั้นพี่มีดวงดาวทั้งหมด 7 ดวงครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 ครับ แล้วพี่มีแท่งไม้ 2 แท่งครับ แต่ในครั้งนี้ครับพี่จะใส่แท่งไม้เข้าไปเลยนะครับในการจัดเรียงครับ ซึ่งถ้าพี่ทำการนับสิ่งของรอบนี้พี่จะมีสิ่งของทั้งหมดกี่ชิ้นครับ พี่จะมีสิ่งของทั้งหมด 9 ชิ้นถูกไหมครับ และพี่ทำการเรียงสับเปลี่ยนได้กี่แบบครับ คือ 9 แฟกหารด้วย 7 แฟก 2 แฟกก็คืออะไรครับทำการเรียงสับเปลี่ยนเส้นตรงของซ้ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ทำการคำนวณครับ เอา 7 แฟกตัดกับ 9 แฟกได้9คูณ8ครับ ก็กลายเป็น9คูณ8หารด้วย2ครับ ตัดกันได้ 36 วิธีนะครับ ซึ่งถ้าพี่ทำการเรียงกรณีมั่วๆนะครับ มันจะมีกรณีหนึ่งถูกไหมครับ ที่อย่างน้อยจะเป็นครับ มีแท่งไม้อยู่หน้าสุด มีดาวอย่างนี้ครับ 1 2 3 4 ดวงครับ แล้วก็มีแท่งไม้แท่งต่อไป แล้วก็มีดาวอีก 3 ดวงครับ อันนี้พี่สมมุตินะครับ ซึ่งถ้าพี่ได้กรณีแบบนี้คืออะไรครับ คือกรณีที่ข้างหน้าสุดเป็นเลข 0 ต่อไปก็ได้ 4 ต่อไปก็ได้ 3 ก็คืออะไรครับ กลุ่มที่ 1 ได้ของ 0 ชิ้น กลุ่มที่ 2 ได้ของ 4 ชิ้น และกลุ่มที่ 3 ได้ของทั้งหมด 3 ชิ้นนั่นเองครับ ในกรณีแบบนี้ก็จะมีกลุ่มที่ไม่ได้ก็คืออะไรครับ ก็คือโดนหายไปอย่างนี้หรืออะไรครับ ถ้ากลุ่ม 2 ไม่ได้ก็คือจะเป็นไม้ 2 ไม้ที่มันบีบติดกันถูกไหมครับ ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ต่อไปครับตัวอย่างที่ 1 ครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ มีลูกอมที่เหมือนกันทั้งหมดกี่เม็ดครับ 15 เม็ดทำการแจกให้เด็กกี่คนครับ 5 คนนะครับทำการแจกให้เด็ก 5 คน โดยที่แจกไปแล้วเป็นไงครับ อย่างน้อยคนละ 1 เม็ด จะแจกได้กี่ที ถ้าเราต้องแจกลูกอมทั้งหมดให้หมดถูกไหมครับ แปลว่าต้องแจกหมดเลย 15 เม็ดนะ เพราะฉะนั้นเลข 15 ของพี่คืออะไรครับ เป็นลูกอมที่เหมือนกันก็คือดวงดาวนะครับที่แจกให้เด็ก 5 คน แปลว่าพี่มีไม้อยู่5ลบ1ก็คือเท่ากับ 4 ไม้นั่นเองครับ ก็คือไม้กั้นมีอยู่ 4 ไม้ครับ เพราะฉะนั้นพี่ทำการวาดดวงดาวของพี่นะครับ พี่มีดาวกี่ดวงครับ 15 ดวงครับ พี่ก็วาดไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็ 15 ถูกไหมครับ ซึ่งพี่มีดาวทั้งหมดกี่ดวงครับ ตอนนี้พี่มีดาวทั้งหมด 15 ดวง พี่มีไม้กั้น 4 ไม้ แต่เขาบอกว่าได้อย่างน้อยคนละ 1 เม็ด แปลว่าพี่ต้องทำการเสียบไม้แบบสอดในลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ทำการนับช่องนะครับ มันจะมีทั้งหมดกี่ช่องเอ่ย มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แแล้วก็14ถูกไหมครับพี่ต้องการช่องให้ไม้ลงทั้งหมด4ช่องเพราะฉะนั้นพี่มี14ช่องพี่เลือกอยู่นะ4ช่องให้ไม้ลงถูกไหมครับพี่จะได้14 fac หารด้วย10 fac คูณกับ4 fac นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่เอา10 fac ตัดกับ14 fac ได้แล้วครับ14คูณ13คูณ12คูณ11 4 fac คือ4 3 2 1ถูกไหมครับ4คูณ3ได้12ตัดไปนะครับ2กับ14ได้7ถูกไหมครับก็คือ7คูณกับ143ก็คือได้เท่าไหร่ครับ7คูณ143ได้เท่ากับ 1,000 กับอีก1วิธีนั่นเองนะครับอันนี้คือ 1,000 กับอีก1วิธีนั่นเอง ต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่3ครับตัวอย่างที่3นะครับชายคนหนึ่งครับมีของเหมือนกันทั้งหมดกี่ชิ้นครับ10ชิ้นครับแปลว่าอะไรครับเรามีดาวทั้งหมด10ดวงแล้วอันนี้ก็คือดวงดาวของเราถ้าเขาต้องการแจกของทั้งหมดครับ ให้เด็กครับซึ่งมีทั้งหมดกี่คนครับ4คนครับแปลว่ามีไม้อยู่4ลบ1ไม้ก็คือ3ไม้นั่นเองโดยที่แต่ละคนไม่จำเป็นต้องได้ของแปลว่าอะไรครับแปลว่ามีคนได้ของ0ชิ้นก็ยังได้ถูกไหมครับและจงหาจำนวนวิธีการแจกของทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่มีดาวกี่ดวงครับพี่มีดาว10ดวงพี่มีดาว10ดวงเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เท่าไหร่ครับ10ดวงแล้วมีไม้กั้น3ไม้ถูกไหมครับ1 2 3ครับ แล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องได้ของแปลว่าอะไรครับพี่ทำการเรียงสับเปลี่ยนได้เลยถูกไหมครับพี่มีของทั้งหมด13ชิ้นครับก็คือ13 fac หารด้วยจำนวนของซ้ำก็คือ10 fac 3 fac ก็คือดาว30ดวงแล้วก็ไม้กั้นซ้ำ3ไม้ถูกไหมครับพี่ก็ทำการตัดไปเลย13 fac ตัดกับ10 fac ได้เท่าไหร่ครับได้13คูณ12คูณ11หารด้วย3 fac คือ3คูณ2คูณ1ครับ3คูณ2ได้6ถูกไหมครับตัดกับ12เหลือ2 13คูณ11ได้143คูณ2กลายเป็น286วิธีนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ ต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่3ครับ ตัวอย่างที่3ครับ จงหาจำนวนวิธีที่จะทำให้อะไรครับถ้าพี่บอกว่า x บวก y บวก z เท่ากับ13เมื่อกำหนดให้ x มากกว่าเท่ากับ0 y มากกว่าลบ4 z มากกว่าลบ2โดยที่ x y z เป็นจำนวนเต็มนะครับซึ่งทฤษฎี Star and Bar ครับที่เราทำมาจากข้างบนครับลองพิจารณาครับแปลว่าอะไรครับของเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องเป็นกี่ชิ้นครับอย่างน้อยต้องเป็น0ชิ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับพี่ต้องทำการปรับเลขต่างๆครับให้มันมีอย่างน้อยครับก็คือ minimum ของมันเนี่ยต้องเป็นค่าเท่ากับ0และต้องเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ทำการปรับค่า minimum ของนะครับถ้าพี่ทราบว่า y ของพี่นะครับมากกว่าลบ4นะครับพี่จะทราบว่าอะไรครับ y จะมากกว่าเท่ากับลบ3เพราะ y เป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มตัวแรกนะครับที่มากกว่าลบ4ก็คือติดลบ3นั่นเองต่อไปครับถ้า z มากกว่าลบ2แปลว่า z จะมากกว่าเท่ากับลบ1นั่นเองเพราะจำนวนเต็มตัวแรกที่มากกว่าลบ2ก็คือลบ1นั่นเองขั้นตอนต่อไปครับพี่ต้องการปรับค่าให้มันเป็นไงครับมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมครับก็คืออย่างต่ำที่สุดต้องเป็น0นะครับเพราะฉะนั้นพี่ทำการบวก2ข้างของสมการด้วยเลข3ครับก็คือ y บวก3มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็แล้ว z บวก1มากกว่าเท่ากับ0นะครับแล้วพี่ทำการสมมุติตัวแปรใหม่นะครับคือ y บวก3เท่ากับ w มากกว่าเท่ากับ0ในขณะที่ z นะบวก1พี่สมมุติเป็น t มากกว่าเท่ากับ0ครับเพราะฉะนั้นครับพี่จะคิดในรูปของ x w แล้วก็ t นั่นเองครับซึ่งพี่ก็ต้องทำการเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น x w t เหมือนกันครับพี่รู้ว่า x บวก y บวก z ได้13เพราะฉะนั้น x บวกกันแล้ว y บวก3บวกด้วย z บวก1เนี่ยจะเท่ากับครับ13บวกด้วย4ก็คือ17ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น y บวก3เนี่ยพี่เปลี่ยนเป็น w แล้วคือ x บวก w z บวก1พี่ก็เปลี่ยนเป็น t แล้วเพราะฉะนั้นคือ x บวก w บวก t เท่ากับ17เมื่ออะไรครับ x มากกว่าเท่ากับ0 w มากกว่าเท่ากับ0และ t มากกว่าเท่ากับ0ก็เหมือนอะไรครับก็เหมือนทำการแจกของให้กลุ่ม3กลุ่มโดยที่แต่ละกลุ่มเนี่ย ไม่จำเป็นต้องได้ของก็คือต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับพี่ทำการพิจารณานะครับพี่พิจารณาว่า17เนี่ยมันคือดวงดาวครับ17เนี่ยคือดาวมีทั้งหมด17ดวงนะครับในขณะที่พี่มีไม้กั้นกี่ไม้ครับไม้อยู่2ไม้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับพี่มีดาวทั้งหมดกี่ดวงครับพี่มีดาวทั้งหมด17ดวงมีไม้กั้น2ไม้นะครับโดยที่อะไรครับโดยที่พี่ไม่จำเป็นต้องแจกของหมดแปลว่าพี่นำมาเรียงสับเปลี่ยนกันได้เลยก็คือได้เท่าไหร่ครับมีของทั้งหมด19ชิ้นก็คือ19 fac หารด้วย17 fac คูณกับ2 fac นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่ทำการตัดเลขนะครับกลายเป็น19คูณ18หาร2ก็คือครับ19คูณ18หาร2ครับ2ตัด18ได้9นะครับ19คูณกับ9ได้เท่าไหร่ครับ19คูณ9นะครับ ได้171ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ตอบ171วิธีเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่4ครับ ตัวอย่างที่4นะครับจงหาจำนวนวิธีในการนำจำนวนเต็มบวก กี่จำนวนก็ได้นะครับมารวมกันแล้วได้เท่ากับ8นะครับก็คือพี่จะเอา1บวกกัน8ตัวแล้วได้8ก็ยังได้ถูกไหมครับแล้วเขาบอกว่าอะไรครับ1บวก2ต่างกับ2บวก1นะครับก็คือ1บวก2ไม่เหมือนกับ2บวก1ครับ หรือพี่จะนำ3พจน์มาบวกกันก็ยังได้นะครับ พี่พิจารณานะครับก่อนอื่นครับพี่2จำนวนบวกกันก่อนครับ ถ้าพี่บอกว่าพี่นำ2จำนวนบวกกันครับพี่มีดาวทั้งหมดกี่ดวงครับ8เนี่ยคือดาวทั้งหมด8ดวงถูกไหมครับพี่ก็มีดาว8ดวงเลย1 2 3 4 5 6 7 8ครับซึ่งเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกแปลว่าอะไรครับแปลว่า0ไม่ได้ถูกไหมครับแปลว่าพี่ต้องแจกของโดยที่มีลักษณะว่าอะไรครับต้องได้อย่างน้อย1อันถูกไหมครับซึ่งถ้าพี่บอกว่ามี2จำนวนแปลว่ามีไม้กั้นเพียงแค่ไม้เดียวพี่มีช่องให้ลงกี่ช่องครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ช่องถูกไหมครับพี่ต้องการที่ให้ลงแค่ช่องเดียวเพราะฉะนั้นพี่ก็คือ7เลือก1นั่นเองต่อไปนะครับถ้าพี่มี3จำนวนแล้วครับ แต่ดวงดาวพี่ยังเหลือมันเท่าเดิมถูกไหมครับเพราะเขาต้องการรวมกันแล้วได้8นะครับพี่ก็มีดาวทั้งหมด8ดวงครับ3 4 5 6 7แล้วก็8ถูกไหมครับแล้วพี่มีช่องเท่าเดิมเลยคือมีช่องทั้งหมด7ช่องแต่ว่ารอบนี้เขาต้องการแบ่งเป็น3จำนวนแปลว่ามีทั้งหมด3กลุ่มแปลว่าเขาต้องการไม้กั้นทั้งหมด2ไม้แปลว่าพี่มี7ช่องพี่ต้องเลือก2ช่องนั่นเองต่อไปนะครับถ้าพี่มี4จำนวนแล้วครับ เหมือนเดิมเลย4จำนวนพี่ก็ยังมีดาวทั้งหมด8ดวงเช่นเดิมครับเพราะเขาต้องการรวมกันแล้วได้เท่ากับ8นั่นเองครับแต่รอบนี้พี่ต้องมีไม้กั้นกี่ไม้นะครับ4จำนวนต้องมีไม้กั้น3ไม้นะครับเพราะฉะนั้นพี่มี7ช่องให้เลือกพี่ก็กลายเป็น7เลือก3ครับซึ่งจากการพิจารณานะครับถ้ามี5จำนวนก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น7เลือก4 6จำนวนก็กลายเป็นแล้วครับ6จำนวนก็กลายเป็น7เลือก5ถ้าเป็น7จำนวนครับ ก็กลายเป็น7เลือก6และสุดท้ายถ้าเป็น8จำนวนก็คือ1บวกกันหมดเลยก็จะมีกรณีเดียวคือ7เลือก7นั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่าเราทำการแยกกรณีคือ2จำนวน3จำนวน4จำนวน5จำนวน6จำนวน7จำนวนและ8จำนวนครับเพราะฉะนั้นครับพี่ก็ต้องใช้กฎการบวกมารวมกันถูกไหมครับก็จะกลายเป็น7เลือก1บวก7เลือก2ครับ บวกไปเรื่อยๆถึง7เลือก7แต่เราทราบว่าอะไรครับ7เลือก0บวกกันถึง7เลือก7ได้2กำลัง7เพราะฉะนั้นพี่ทำการเอา2กำลัง7ลบกับ7เลือก0ก็คือครับ7เลือก0ได้1เพราะฉะนั้น2กำลัง7ได้128ลบ1เหลือ127เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่5ครับตัวอย่างที่5ครับจงหาจำนวน3สิ่งอันดับ x y z ที่จะทำให้ x บวก y บวก 2z เท่ากับ7ครับถ้า x y z เป็นจำนวนเต็ม x มากกว่า0 y มากกว่าเท่ากับลบ1แล้วก็ z มากกว่า1นะครับ ในกรณีนี้ครับน้องจะสังเกตเห็นว่ามี z ตัวหนึ่งนะครับที่เป็น 2z นะครับซึ่งเราไม่สามารถแจกแบบตะกี้ได้แล้วเพราะ z จำเป็นต้องเป็นอะไรครับ z จำเป็นต้องเป็นเลขคู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นครับเจอ z แบบในลักษณะแบบนี้ครับให้ทำการแทนค่า z ครับ ซึ่งน้องสังเกตเห็นอะไรครับเราสังเกตเห็นว่า y มันมากกว่าเท่ากับลบ1ครับซึ่งเวลาเรา Stars and Bars เนี่ยเราอย่างน้อยเราต้องเป็นของที่มากกว่าเท่ากับ0เราเลยทำเหมือนเดิมเลยครับพี่ทำการบวก y ด้วย1 2ค่าของสมการเพราะฉะนั้น y บวก1มากกว่าเท่ากับ0พี่ทำการสมมติเหมือนเดิมเป็น w มากกว่าเท่ากับ0นะเพราะฉะนั้น x บวก y บวก 2z เนี่ยเท่ากับ7ใช่ไหมครับพี่ทำการบวก1 2ข้างกันครับ x บวกด้วย y บวก1บวกด้วย 2z เท่ากับ8ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น x บวก w บวก 2z มันจะเท่ากับ8นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะพี่บอกว่าให้เราทำการแทนค่า z ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ทำการแทนค่าเลยครับถ้าพี่ z เป็น1เกิดอะไรขึ้นครับเกิดเป็น x บวก w บวก2เท่ากับ8เพราะฉะนั้น x บวก w เลยได้ ค่าเท่ากับ6ถูกไหมครับซึ่งถ้า x w ได้6บวก w ได้6แปลว่าครับพี่มีดาวทั้งหมด6ดวงมีไม้กั้นเพียงแค่1ไม้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำการเรียงสับเปลี่ยนได้7 fac หารด้วย6 fac 1 fac เนื่องจากเราไม่ได้ต้องการให้ได้อย่างน้อย1ชิ้นถูกไหมครับเพราะว่า x มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ w มากกว่าเท่ากับ0นั่นเองเพราะฉะนั้น7 fac หาร6 fac ได้7ถูกไหมครับ ต่อไป ถ้าพี่บอกว่าทำการแทนค่า z เป็น2แล้วครับ ถ้าที่ทำการแทนค่า z เป็น2ก็คือครับ x บวก w บวกด้วย4เท่ากับ8ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น x บวก w ก็คือ4แล้วทำเหมือนเดิมเลยแปลว่าครับมีดาวทั้งหมด4ดวงแบ่งเป็นของ2กลุ่มก็คือมีไม้กั้นทั้งหมด1ไม้เพราะฉะนั้นพี่ทำการเรียงสับเปลี่ยนได้5 fac ส่วนด้วย4 fac 1 fac ก็คือได้ทั้งหมด5แบบนั่นเองต่อไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่า z มันเท่ากับ3นะครับ ก็คือ x บวก w บวกด้วย 6 เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้น x บวกด้วย w เท่ากับ 2 นะครับ แปลว่าพี่มีดาว 2 ดวงมีไม้กั้น 1 ไม้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่จะเรียงสับเปลี่ยนได้3 fac ส่วนด้วย2 fac 1 fac นะครับ ตัดกันได้ 3 นั่นเอง และสุดท้ายนะครับ ถ้าพี่ทำการแทนค่า z เป็น 4 ลงไปในสมการนี้ก็จะได้อะไรครับ ได้ x บวก w บวก 8 เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นพี่ได้ x บวก w เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 0 แปลว่าพี่มีดาว 0 ดวงไม้กั้น 1 ไม้นะครับ ซึ่งทำการเรียงสับเปลี่ยนได้1 fac หารด้วย1 fac 0 fac ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละกรณีนะครับ ยกตัวอย่างง่ายครับ ถ้าพี่ว่า z เท่ากับ1นะครับ แล้วพี่ทำการเรียงสับเปลี่ยนครับ แล้วมีกรณีที่เป็น 5 1 นะครับ ก็คือ x เป็น 5 w เป็น 1 นะครับ พี่จะได้ว่าครับ พี่จะได้คูณดับคือ x เป็น 5 w เป็น 1 ถูกไหมครับ แต่ w คืออะไรครับ w คือ y บวก 1 เพราะฉะนั้น y จะเป็น 0 และ z จะเป็น 1 ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะทราบว่าอะไรครับจำนวนของ w ก็จะเท่ากับจำนวนของ y พอดี เนื่องจากอะไรครับ w ถ้านำไปลบ 1 ก็จะได้ค่าเท่ากับ y นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวน 30 อันดับทั้งหมดนะครับ พี่ก็สามารถนำแต่ละอันมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็คือ 7 บวก 5 บวก 3 บวก 1 เท่ากับ 16 เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ topic ต่อไป topic ที่ 2 ครับ คือเรื่องของทฤษฎีบททวินามครับ ซึ่งถ้าทฤษฎีบททวินามเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพี่มี x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ พี่จะมีค่าเท่ากับ n เลือก 0 คูณ x กำลัง n y กำลัง 0 ครับ บวกด้วย n เลือก 1 x กำลัง n ลบ 1 y กำลัง 1 นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ ถึง n เลือก m นะครับ x กำลัง n ลบ m y กำลัง m นะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยนะครับทดสุดท้ายก็จะกลายเป็น n เลือก n นะครับของ x ยกกำลัง 0 y ยกกำลัง n ครับ ซึ่งถ้าพี่ทำการพิสูจน์ง่ายๆนะครับ พี่จะพิสูจน์ให้ดูทั้งหมด 2 วิธีด้วยกันนะครับ คือถ้าพี่บอกว่าพี่มี x นะครับ พี่พิจารณาเฉพาะพจน์นี้นะครับ ก็คือมี x ทั้งหมด n ลบ m พจน์ มี y ทั้งหมด m พจน์นะครับ มี x ทั้งหมด n ลบ n พจน์นะครับ x มี n ลบ m พจน์นะครับ ก็คือมี n ลบ m ขณะที่ y ของพี่ครับ ก็คูณ y ไปนะครับ มีทั้งหมด m พจน์ครับ มี y ทั้งหมด m พจน์นะครับ ซึ่งถ้าพี่ทำการเรียงสับเปลี่ยนครับทำการเรียงสับเปลี่ยน พี่จะได้ว่าอะไรครับ พี่จะได้ว่ามันจะมีทั้งหมดของทั้งหมด n fac ก็คือมีทั้งหมด n ชิ้นถูกไหมครับ หารด้วย n ลบ m fac ก็คือ x ซ้ำแล้วก็ y ซ้ำก็คือ m factorial ถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คือเท่ากับแล้ว n เลือก m นั่นเองครับ ซึ่งการที่มันสับเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้ก็คือคล้ายๆกับการสลับวงเล็บครับ กับการสลับวงเล็บนะครับ วิธีที่2ครับ พี่บอกว่าพี่มี x บวก y เนี่ย ถ้าพี่บอกว่าพี่มี x บวก y นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด n พจน์นะครับ พี่ต้องการกี่พจน์ครับพี่ต้องการทั้งหมด m พจน์ให้เป็น y ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่มี n พจน์นะครับพี่ทำการเลือก m พจน์ให้เป็น y นะครับมันจะเหลือทั้งหมด n ลบ m พจน์ถูกไหมครับก็จะเหลือแค่ n ลบ m พจน์นะครับซึ่ง n ลบ m พจน์เนี่ยพี่ทำการเลือกให้กลายเป็น x นะครับแต่ว่า n ลบ m เลือก n ลบ m เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเหลือกลายเป็นแค่ n เลือก m นั่นเองครับก็คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของ x กำลัง n ลบ1กับ y กำลัง m นั่นเองครับก็คือพิจารณาได้ทั้งหมด2วิธีนะครับก็คือวิธีแรกก็คือใช้การเรียงสับเปลี่ยนนะครับส่วนวิธีที่2นะครับอันนี้คือจะใช้การเลือกเข้ามาพิจารณานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูกันต่อเลยที่ตัวอย่างครับตัวอย่างที่6นะครับจงหาผลบวกสัมประสิทธิ์ของทวินามครับและพจน์ที่5ของทวินามนี้ครับก็คือของพหุนามนี้ผลบวกของสัมประสิทธิ์เนี่ยง่ายมากนะครับถ้าพี่บอกว่าพี่มี x บวก1ยกกำลัง n ครับพี่จะได้ครับ n เลือก1 x กำลัง n คูณกับ1กำลัง0บวกไปเรื่อยๆพจน์สุดท้ายกลายเป็นครับ x กำลัง0คูณกับ1กำลัง n เมื่อมันกลายเป็น n เลือก n ถูกไหมครับ x กำลัง0คูณกับ1ยกกำลัง n วิธีทำการหาผลบวกสัมประสิทธิ์นะครับทำง่ายๆครับคือทำการแทนค่า x เท่ากับ1ครับซึ่งถ้าพี่ทำการแทนค่า x เท่ากับ1นะครับ1ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง n นะครับก็คือกลายเป็นครับ n เลือก1คูณกับ1คูณ1นะครับซึ่ง เราจะทำการเปลี่ยน x ทั้งหมดเป็น1นะครับก็คือเหมือนพิจารณาว่าข้างหน้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ทำเหมือนกันครับแทนค่า x เป็น1ครับ พี่จะได้ครับมันคือ2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง9คือ3กำลัง9นะครับซึ่งเราทำการคำนวณเลขนะครับ3กำลัง9จะมีค่าเท่ากับ19683นั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับอันนี้ก็คือผลบวกสัมประสิทธิ์นะครับวิธีการทำก็คือทำการแทนค่า x เป็น1นั่นเองต่อไปครับพิจารณาพจน์ที่5ครับ พจน์ที่5คืออะไรอันนี้ครับถ้าพี่ทำการกระจายพี่จะได้ครับ9เลือก0คูณ 2x ยกกำลัง9คูณ1กำลัง0บวกไปเรื่อยๆถูกไหมครับถ้าทำการพิจารณาเฉพาะพจน์ที่5ก็คืออะไรครับ9เลือก4ของ 2x ยกกำลัง9ลบ4ได้5คูณกับครับ1ยกกำลัง4ถูกไหมครับเนื่องจากครับอันนี้คือพจน์ที่1จะเป็นเลข0ครับเพราะฉะนั้นพจน์ที่5จะเป็นข้างล่างเป็นเลข4นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับผลบวก เพราะฉะนั้นครับพจน์ที่5คือแล้ว9เลือก4คูณกับ 2x ยกกำลัง5คูณ1กำลัง4นะครับซึ่ง9เลือก4ได้9แฟก0ด้วย5แฟก4แฟกถูกไหมครับส่วน2กำลัง5ได้32คูณกับ x กำลัง5อะไรนี้คูณกับ1อยู่ถูกไหมครับพี่ทำการตัดเลขนะครับ9แฟกตัด5แฟกเหลือ9คูณ8คูณ7คูณ6ในขณะที่4แฟกคือ4 3 2 1ถูกไหมครับ4 2 8นะครับ3ตัดกับ6ได้2นะครับ9คูณ7ได้63นะครับ63คูณ2นะครับได้126ถูกไหมครับแล้วก็มาคูณกับ32คูณกับ x ยกกำลัง5นะครับเพราะฉะนั้นครับสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่5นะครับก็คือเราพิจารณาเฉพาะสัมประสิทธิ์เนี่ยคือ126คูณกับ32ครับได้4,032เป็นคำตอบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราพิจารณาเฉพาะสัมประสิทธิ์นะครับเพราะเขาถามสัมประสิทธิ์นั่นเอง ตัวอย่างที่ 7 ครับ จงหาสัมประสิทธิ์นะครับของพจน์ที่ไม่มี x นะครับของพหุนาม x กำลัง2บวก1ส่วน2ส่วน x นะครับทั้งหมดยกกำลัง6นะครับซึ่งถ้าพี่ทำการกระจายพจน์นี้นะครับพี่จะได้รับ6เลือก0คูณกับ x ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง6คูณกับ1ส่วน x ยกกำลัง0นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับถึงแล้วครับ6เลือก m นะครับเป็นพจน์ใดๆนะครับของ x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง6ลบ m คูณกับ1ส่วน x กำลัง m แล้วก็บวกไปเรื่อยๆถึงพจน์สุดท้ายของพี่ก็คือ6เลือก6คูณกับ x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง0ถูกไหมครับ คูณกับ1ส่วน x ยกกำลัง6นั่นเอง ซึ่งพี่พิจารณาที่พจน์ใดๆนะครับพี่ต้องการแล้วพจน์ที่ไม่มี x ก็คืออะไรครับไอ้2ตัวเนี้ยคูณกันต้องมีการตัด x ทั้งหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพิจารณาแค่2ตัวนะครับก็คือ x กำลัง2กำลัง6ลบ m คูณกับ1ส่วน x กำลัง m เนี่ยต้องได้เท่ากับ x ยกกำลัง0ก็คือ x ตัดกันหมดเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่พิจารณาครับพี่ทำการกระจายเข้าไปเป็นอะไรครับ x กำลัง12ลบ 2m คูณกับ x กำลังลบ m ต้องเท่ากับ x กำลัง0แปลว่าครับเลขชี้กำลังต้องเท่ากับ0นั่นเองเพราะฉะนั้น12ลบ 2m บวกกับลบ m ต้องเท่ากับ0เพราะฉะนั้นพี่จัดรูปได้แล้ว 3m เท่ากับ 12m เลยเท่ากับ4เพราะฉะนั้นพี่ทราบว่าพจน์ที่มี m เท่ากับ4เนี่ยจะทำให้ไม่มี x ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ทำการแทนค่ากลับเข้าไปในนี้นะครับเพื่อที่จะหานะครับก็กลายเป็นรับ6เลือก4คูณกับ x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2คูณกับ1ส่วน x ยกกำลัง4นะครับ6เลือก4ได้6 fac ส่วน4 fac 2 fac ถูกไหมครับ2 x กำลัง2กำลัง2ได้ x กำลัง4คูณกับ1ส่วน x กำลัง4 x กำลัง4ตัดกันนะครับซึ่งก็สังเกตเห็นว่ามันไม่มี x นั่นเองเพราะฉะนั้นเราทำการคำนวณต่อนะครับ6 fac ตัดกับ4 fac หรือ6คูณ5หารด้วย2ตอบเท่ากับ15คือสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ที่ไม่มี x นั่นเองครับตอบเท่ากับ15นั่นเองนะครับเป็นคำตอบ ไปครับตัวอย่างที่8ครับจงหาสัมประสิทธิ์หน้า x ยกกำลัง4ของพหุนาม x กำลัง2บวก 4x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับคือเขาต้องการสัมประสิทธิ์หน้า x ยกกำลัง4ซึ่งอันนี้นะครับเราต้องทำการพิจารณาครับว่า x กำลัง4เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ x กำลัง4เนี่ยเกิดจากอะไรบ้างครับ x กำลัง2คูณกัน2ครั้งแล้วก็คูณกับตัวที่ไม่มี x ก็คือ x กำลัง2คูณ x กำลัง2คูณกับ1ในนี้ถูกไหมครับเพราะเราต้องการคูณทั้งหมด3ครั้งนะครับก็คือเพราะมันยกกำลัง3นั่นเอง ซึ่งพี่ทำการเรียงสับเปลี่ยนครับ มีของ3ชิ้นเรียงสับเปลี่ยนได้3 fac แต่มันซ้ำ2ชิ้นก็คือหารด้วย2 fac ก็คือแปลว่ามีทั้งหมด3แบบนั่นเองนะแปลว่าพี่จะมีพจน์ที่เป็น x กำลัง4เนี่ยทั้งหมด3พจน์นะครับซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ 3x ยกกำลัง4นั่นเองต่อไปนะครับถ้าพี่พิจารณานะครับ กำลัง4อาจเกิดได้จากอะไรครับกำลัง2คูณกำลัง1 2ตัวถูกไหมครับซึ่งมันก็เหมือนเดิมเลยเหมือน3 fac ส่วน2 fac ก็คือมีทั้งหมด3แบบนั่นเองนะแปลว่าอะไรครับแต่ว่าอันนี้มีค่าเท่ากับ 16x กำลัง4นะครับแปลว่าพี่จะมี 16x กำลัง4ทั้งหมด3พจน์ก็คือได้เท่ากับ 48x ยกกำลัง4เพราะฉะนั้นทำการรวมกันแปลว่าพี่จะมี 51x กำลัง4เพราะฉะนั้นพี่จะตอบทั้งหมด51นั่นเองครับก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x ยกกำลัง4นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่า มันทำไมถึง x กำลัง2คูณ 4x คูณ 4x แล้วมี3แบบนะครับพี่ขอทำการเขียนกระจายให้ดูนะครับ ถ้าพี่ทำการเขียนนะครับ การที่มันกำลัง3เนี่ยแปลว่าอะไรครับมันมีทั้งหมด3ก้อนถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บพี่ต้องทำการคูณทั้งหมดครบ 3 ก้อนถูกไหมครับแล้วได้ x กำลัง4ก็คือจากอะไรครับ x กำลัง2คูณ 4x คูณ 4x ตัวนี้ก็คือ 1 แบบถูกไหมครับกับ 4x คูณ x กำลัง2คูณ 4x หรืออะไรครับหรือ 4x คูณ 4x คูณ x กำลัง2ซึ่งมันเหมือนอะไรครับมันเหมือนการเรียงสับเปลี่ยนนั่นเองนะครับก็คือ3 fac หารด้วย2 fac ก็คือได้ 3 แบบตามที่พี่นับให้ดูตะกี้นี้นั่นเองครับซึ่งพอเราคำนวณเสร็จก็อย่าลืมพิจารณาครับว่ามันคือ 16x กำลัง4ทั้งหมด 3 อันนะครับก็คือจะกลายเป็น 48x ยกกำลัง4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 51 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับ ในวันนี้นะครับสิ่งที่น้องเรียนไปนะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 2 อย่างนั่นเองนะครับก็คือทฤษฎีของ Star and Bar นะครับซึ่งเราต้องพิจารณาครับว่า Star and Bar ที่เราพิจารณาเนี่ยเราต้องการอย่างน้อยกลุ่มละชิ้นหรือว่าไม่จำเป็นต้องได้ทุกกลุ่มนะครับซึ่งก็คือใช้วิธีที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการพิจารณาเฉพาะจำนวนเต็มเนี่ยพี่แนะนำว่าเราทำการเปลี่ยนเป็นมากกว่าเท่ากับ0นะครับแล้วใช้วิธีคิดแบบอะไรครับแบบไม่จำเป็นต้องได้นั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราเจออะไรครับเราเจอในกรณีที่มีอะไรครับที่มี2นะครับซึ่งก็คือมีอะไรที่แตกต่างกับอันอื่นเราต้องทำไงครับเราต้องทำการ แทนค่า z ไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเวลาน้องเจอกรณีที่พิจารณายากๆนะครับให้น้องใช้การแทนค่าเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับและต่อไปคือทวินามครับซึ่งทวินามเนี่ยสูตรหลักๆนะครับพี่อยากให้น้องเข้าใจวิธีการเรียงสับเปลี่ยนอันนี้นะครับแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวอย่างที่ 8 ในลักษณะแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ